สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการอะไรคะ
ชูใจค่ะ
เป็นรายการเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ทำอาหารทำขนมค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูอะไรคะ
หมูหยองค่ะ
หมูหยองอะไรอะข้าวผัดกุนเชียงค่ะ
ข้าวผัดกุนเชียงค่ะ
หนูชอบไหม
หนูจะเอากับเดี๋ยวหนูจะแอบกินด้วยอันนี้
ไม่ให้แอบหรอกบอกเลย
อยากแอบกิน
นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูข้าวผัดกุนเชียงค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
พัมพะรำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เราไม่ได้ทำอาหารกันมานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
เป็น10 ปีแล้วค่ะ เป็น100 ปีแล้วค่ะเป็นร้อยแล้ว
โอ้ยเราลืมไปแล้วนะคะว่าเราทำอาหารกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วันนี้เราจะมาทวนนะคะว่าเราเคยทำอาหารกันนะ
ไม่เคยทำอาหาร
ไม่ทำอาหารอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจริงปะไหนสบตาก่อน
อร่อยจริง หลับตานี้
เขาเรียกว่าอะไรคะ
คุณเชน
คุณอะไรนะ
คุณเชียน
ไหนขอสำเนียงภาษาอังกฤษกุนเชียงสิ
กุนเชียน มันภาษาคนอ้วนมันภาษาคนอ้วน
ภาษาคนอ้วนด้วย ใส่น้ำมันนะคะ
น้ำมัน
เล็กน้อย
เยอะๆเลย
นิดเดียวพอ อันนี้กระเทียมค่ะ
อันนี้ข้าวนี่ข้าวอันนี้กระเทียม
อ่ะ เอาอะไรเนี่ย อันนี้กระเทียมค่ะ นี่ข้าว
โอเค ถึงจะหยิบหยิบหยิบแล้วหมด
เออ อ่ะ ใส่กุนเชียงเข้าไป ว้าว
โอ้โหน่ากินเลยค่ะ
สรุปมันจะรอดไหมเนี่ย กระเทียมจะไหม้ก่อนไหม
ไม่อะค่ะ
ไม่ ไม่ไหม้หรือไม่
ไม่ อยู่ชอบกินไม่ไหม้ไม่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 อยู่ชอบกินไม่ไหม้
มะเร็งนะบอกเลยไหนไข่เรา ระดับเชฟ สุดๆไปเลยไหม เชฟกระทะเหล็ก
โอ้โหมันไข่ดาวเลยค่ะ
โอ้โห น่ากินเวอร์
น่ากิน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 
ใส่อันนี้เพราะว่ามันสุกยากนะคะ
โอ้ยเทหมดเลย
เขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ
แครอท
ไหนลองพูดสิ
มันตอนเทว่าแครอท
แครอทอะไรนั่นเด็กพูดไม่ชัดไหนลองร้องเพลงโฮเอาแครอทมาฝากสิ
ผมเอาแครอทมาฝากโอ้ยน่ากินอยากกินแล้วอ่ะ
ก็เราต้องหัดรอนะจ๊ะ
มันหิวแล้วเนี่ย
รู้จั กรอไหม
ตอนนอนจับจับแล้วเนี่ย
อ่ะเทอ่ะให้เทค่อยๆนะคะ โอ้โห เก่งมากค่ะ ผู้ช่วยเชฟชูใจ อ่ะช่วยกันไม่ต้องใส่หมดนะ ไม่ต้องใส่หมดเอาแค่นี้พอเดี๋ยวก่อนดูก่อน ว่าพอไหม เออ หมดก็ได้
ชื่อบาซัน
ใส่เล็กน้อยนะคะ
หนูใส่ซอสหม่าเลยค่ะแม่
เขาเรียกว่าซอสหอยค่ะแต่ก่อนหนูชอบเรียกว่าซอสอะไรนะซอสแห แล้วตอนนี้เป็นซอสอะไร
หอยนางรม
นามอะไรอะหอยนางรม
คุณแม่สู้ซ่าคุณแม่สู้ซ่าคุณแม่สู้ซ่า พอละ เจ็บคอหมด
อ้าวเหรอ นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะข้าวผัดกุนเชียงของเราน่ากินไหมคะคุณชูใจ
แม่ทำไมแม่เป็นคนที่ไม่สนใครเลย
ทำกับข้าวแล้วต้องเขินด้วยเหรอ
โบราณเขาบอกเลยว่า
โบราณอีกแล้ว โบราณเขาบอกว่าไงต้องเป็นคนขี้เขินอย่างนี้เหรอ
มันเป็นคนขี้เขินถึงจะคนรัก
โบราณอะไร แม่เป็นคนสมัยใหม่
มาจิตใจด้วย
พอไหม
นะ
เอาแค่นี้นะ พอ
หนูเป็นคนที่ชอบความเป็นคนที่ชอบความร้อนโอ๊ยเป็นไรไหมคะ ตาเป็นไรอะไร ไม่บอดไม่บอดอ้าวไม่บอดไม่บอด
ตาไม่บอดหรอกแต่ข้าวติดตา โอ๊ย
ขอโทษค่ะ จอยก็ขอโทษ
ช้อนก็ต้องขอโทษด้วยใช่ไหมคะ
กินข้าวเลยค่ะ
โอเคพร้อมหรือยังคะ
ข้าวยังแล้ว
แล้วใครให้ไปกินขนาดนั้น คือรสชาติยังไงเล่า อร่อยไหม
หวาน
หวานเหรอขอชิมหน่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
เอาคุณเชียร์ด้วย
เอากุนเชียงนี่ไงสรุปรสชาติเป็นยังไงคะ
ไม่ไหว
อะไรคือไม่ไหว
ร้อน
คำใหญ่ไปปะมันร้อนนะ ไม่กินเลย
กินกุนเชียง
ทำไมอ่ะ
มันหวานไปกลัวอ้วน
กลัวอ้วกหรือกลัวอ้วน
กลัวอ้วน
อ๋อไม่กินกุนเชียงด้วยอันนี้ให้กี่ดาวนะคะ
หมื่นดาว
หมื่นดาวเลยเหรอ เยอะไป
ลากันแล้วค่ะ
ลากันก็ลาพี่ๆค่ะ
บายบายค่ะ
ลานี่หมายถึงม้าไหมคะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เป็นไรคะเป็นไรคะป้าเป็นไรไหมขอโทษค่ะ
ไปคบกันใหม่เมื่อไหร่คะ
28 ปี
โอ้โห ตอนนั้นหนูก็คงจะอีก28 ปีก็หนู32พอดีใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะพบกันเมื่อชูใจ 32ปีนะคะ
ดูค่ะเพื่อนๆดูค่ะเพื่อนๆ
โอ้ยเบาๆโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บายบายมีเหมือนมีไหมเป็นเลย